ไม่มีก็ดีแล้ว <laughs> ไม่โดนภาระ
สวัสดีครับ กลับมากับช่อง Bank May Channel นะครับผม วันนี้เรามากินส้มตำครับผม นี่ครับ ของที่มีก็จะมีวันนี้จะมีนี่ข้าวเหนียวนุ่มๆนะครับคอหมูย่างนะครับผม แล้วก็น้ำตกนะครับ นี่ตำแตงอันนี้จะเป็นส้มตำครับผมนี่ครับวันนี้เราจะมากินกันครับว่าวันระดับความแซ่บวันนี้เราจะแซ่บขนาดไหนครับผม
เราไม่อยาก
โอ้ยากเลยใช่นะฮะกินน้ำกินดิ
สวัสดีกล้องเลยจะได้กินอะไรยังไม่กินนะสวัสดีกล้องก่อน คนนี้จะต้องกินกับข้าวจะต้องกินกับมือนะ
นี่ ตำแตงครับตำแตง อร่อย
อร่อยนะ
อร่อย
จะต้องจับมือ
ไม่อยากมือ
ใช่อ่ะจับแล้วนะเดี๋ยว ไปเลย
อะไร
เอาเอาอะไร
มา
ไม่เข้ามา
แขน
เอาเพชรมาสู่แล้วอ่ะ
หนาวจังเลย จะตักอะไร
อะไร
เดี๋ยวเอานี่
ครับ
ค่ะ
นี่
ร้อยร้อย
รับมาครับรับมาครับผมมาชิมส้มตำกันครับ
เอา
นะ
เอา
แตง
นี่
กุ้ง
อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อย
บอกว่าอร่อยทั้งหมดเลยนะ
แบบความแซ่บน้ำตาไหลเลยครับผม
อร่อยมาก
ดูจากมือตุน
อร่อยมากค่ะ กินน้ำตกกะหล่ำปี มีอยู่สองคนนะหรือสองคนทีนี้
น้องเพิ่งก็กินนะ กินตอนไป
อือหือ
อร่อยมากอร่อย ส้มตำแซ่บแซ่บ
เผ็ดจริง ส้มตำเผ็ดนะ แซ่บมากเลยเนี่ย เนี่ยเอาหมูเนี่ยห่ออย่างนี้นะ
หมูยัด
เนี่ย โอ้ยร่วงเลยโอ้โห
อร่อยอร่อย
นี่
อืม
อ่ะ
มือด้วยช้อนด้วย
ใช่ทุกอย่างค่ะ
อืม ก็ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวหมดยังเนี่ย
มีอยู่ ยังตื่นเลยอะ
นะครับข้าวเหนียว ปั้น
ทำแบบนี้แหละค่ะ
ครับจาน นี่ก็แตก นี่ก็ตับแตก <laughs> ดื่มน้ำตำอร่อยมาก แซ่บ ใส่ปลาร้าหน่อยนะ
ร้าน
ร้านเดียวกัน
ร้านต้องใส่ร้าน
ใช่เอาของคนนี้อ่ะ
ยาวมาก
เดี๋ยวไปกัน
ตัวนี้คืออร่อย โอ้ไม่รู้ไม่ตายเหรอ ครับเลยใช่ไหม โอ้หมูย่างนี่ ตัวนี้ตัวอร่อยนะตัวเกียมเนี่ย โอ้โห
เอาน้ำผักจะได้กินก็ไม่รวม
มันทำมีรสชาติแบบ ยังไงเหรอ
มันไม่อยาก
แล้วค่ะ
โอ้ยเติมข้าวเหนียวมา หมดกระติบหมดกระติบ
หมดแล้วค่ะ
โอ้โห
ข้างล่างมันนิ่มดีพี่
กินไม่อร่อยนะคะกินไม่หมด
ข้างบนเนี่ย
กำลังเติมอีก
กินให้หมด ข้างล่างมันนุ่ม
โอ้นี่เขากินกระหล่ำ
ชอบ
โอ้โหนี่ แบบ นี่ ดูดนิ้วไม่ได้ไง
ไม่ถูกนิ้ว
อ๋อ นี่กินแล้วเนี่ยแทบไม่ได้น้ำตาเริ่มไหลแล้ว เรานี่น้ำตาไหลนะนี่น้ำลายไหล
ชอบมาก
นะครับ กินอร่อย น้ำจิ้มน้องข้าวคั่ว แบบความแซ่บนี่เอาไป10เลยครับ แซ่บมาก เริ่มซีดยัง นี่น้ำมูกเริ่มไหลแล้วเนี่ย นี่ครับข้าวเหนียวก็ เติมมาจะหมดอีกแล้วนี่โอ้โหแหว่งแล้ว นี่คือแบบรวมมิตรเลยฮะ
รวมไม่ต้องรวม
นี่นั่งผิดที่ปะเนี่ย นี่นั่งนี่นี่นี่
เดี๋ยวเอาไปกองหมด เออทิ้งทิ้งนี่เรา เจ็บที่อ่ะ
เออ
อืมเดี๋ยวทิ้งพี่ยังพูดตอนจบนี่ไม่ได้นะ ตอนแรกทำไมไม่พูด
ก็ลืมนึกไง โอ้โห
อ๋อ เออ
โอ้โหมึงแดกหมู3ตัวเลยนะ
อร่อย อือหือ
อะไรอยู่ โอ้โห แซ่บจริง โอ้โห
นี่มันเผ็ด
เนี่ยเหรอ ก็ว่าอยู่เนี่ย
ไม่รู้มันไม่กินนี่
เจ๊อันนี้ เมื่อกี้ลองกินอันนี้ดูแล้วเปรี้ยว ออกเปรี้ยว
พริกมันติดครกเลยเนี่ย
อ๋อ ก็ว่าเฮ้ยเผ็ดอะไรวะเผ็ดอะไรวะ โอ้โห
ไอ้นี่เผ็ดมากกว่า
เออ โอ้
ตำพริกใส่นี่ไงใส่ลูกกา เลยเป็นน้ำพริกโขง ใส่แค่ทำไม่ได้นี่
ถ้าสามไม่ดี
แบบไม่ดี
3 เม็ดเองติดโคกอีก 5 เม็ดครับ
นี่ก็แต่ ไอ้ก็แต่เม็ดเนี่ย
พี่แทงด้วยนะครับ
เออ โอ้โห เนี่ยหิวใช่ไหมเนี่ย ไม่กล้าเลย เนี่ยลวกก่อน โอ้โห คืออร่อย คืออร่อย สันมันเกรียม มาเลยว่า อร่อย อร่อยไหม อร่อย
ไม่รู้เอาอะไร
นะ
ไม่แบ่งกับข้าวเหนียวว่าไม่รู้กินอะไร
ช้อนหนึ่งนะ ไม่ติดเลย ไม่เอาเยอะนะ
กินไปกินมาช้อนกระจายเพิ่ม5 อันแล้วเนี่ย <laughs> ช้อนใครบ้างก็ไม่รู้
นี่ดีไหม เป็นแล้ว
กินไปดิโอ้อร่อย เนี่ย อันนี้ของล่า อันนี้ก่อนนี่ จะหมดแล้วครับ ระดับความอร่อยนี่ไม่ต้องพูดถึง ไม่มีเลยเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ระดับความอร่อยนี่เต็ม10ดูจากการกินก็รู้แล้วครับ นี่ดูโอ้โห คำโตโต นี่กินไปน้ำตาไหลไปเช็ดไปโอ้โห เอ๊ะหอมน้อยไปหน่อย ถ้าหอมถ้าส่วนมากเขาใช้หอมแขก
หอมแดง ไอ้ใหญ่ๆอ่ะ
เอออร่อยกว่านะ
แต่เราไม่มีเราเลยนะ
ใช่ ถ้าหอมแดง
ใส่ไปนะให้เป็นชิ้นใหญ่ๆเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ แบบร้ายโอ้โหเพิ่งจะมีเสียง ตายแล้วโอ้ย
ก็จะล้างจานแล้วก็เสียงออกแล้ว ในวันค้าแล้วปะ
มึงแซ่บ หมดแล้ว นี่มาล่า
อืมไม่มามาละ
เอาอีกนิดนึง
อืมไม่เอาละ
เอาเอาให้หมดนะ
โอ้โหแค่สองจับ
เก็บทำไม เก็บทำไม
เออ
ไม่ไหว
แหมไม่ไหวไม่ไหวพุงยังไม่ออกเลย พุงยังไม่ออกเลยดูดิโอ้โหยังไม่ออกนอกเสื้อออกมา
ไม่ออกตรงไหนไม่รู้อ่ะ
ยังไม่ออกนอกเสื้อไง แล้วออกนอกเสื้อมานี่นี่อย่างนี้เลยดิ โอ้โห อร่อยมาก จะหมดแล้วนะ แบ่งให้
ไม่ต้องเอา
ปลาหมึกแข็ง กินป่ะ
ไม่ไหว
ได้เหรอ
ไหว
อืมโอ้ย
โอ้ยเก่ง
ส้มตำกับข้าวเหนียวนุ่มๆ หมดแล้วได้หมดแล้ว หมดแล้ว หยุดพิษเลยอร่อยจ้ะ ตำแตงกับตำถั่วนี่มันเหมือนกันป่ะ ใส่เหมือนกันป่ะ เหมือนกันครับ เนื้อไม่เหมือนกัน บอกว่าถามว่าเหมือนกันป่ะที่ใส่ถั่ว
ไม่อันนี้ใส่ปลาร้าไงอันนี้ไม่ใส่ปลาร้า
ใช่ตำแตงกับตำถั่ว
ไม่ เออ
อ๋อ
ตำแตงกับตำถั่วถามว่าใส่เหมือนกันหรือเปล่า
อืม
ไม่ได้ใส่
เนี่ย ใส่จานแล้วนะ
หมดแล้ว โอ้โห อร่อยต้องเติมข้าวเหนียวเพิ่มอ่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว อร่อยมาก
ครับ
เนี่ย
เสร็จแล้ว
กินหมดแล้ว
หมดทุกอย่างครับ
เก็บตัวมากินทีหลังโอ้โห
โอ้โหนี่ทุบน้ำมากินด้วย นี่ เออ เอาไหม เอาจ้ะ ผู้ใส่ ครับ นี่ก็หมดไป อีกหนึ่งมื้อ ข้าวเหนียว ส้มตำ แตงร้าน นะครับตำแตง แล้วก็มีน้ำตกคอหมู หมดเรียบครับอร่อยความอร่อย เต็ม10ครับผม ครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะทำอะไรกินกันเดี๋ยวเรามาดูกันครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ครับ ไปแล้วนะครับวันนี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย